ยังคงเหมือนเดิมกับความคู่ขนานกันไปในห้วงเวลาครบรอบทุกวันที่ 22 ของแต่ละเดือนนับตั้งแต่ 22 สิงหาคมที่เป็นวันเดียวกันระหว่างนายกนิเศรษฐากับอดีตนายกทักษิณหรือ นช.ทักษิณซึ่งถูกมองเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันทางการเมืองมาตั้งแต่ต้นไม่แต่การได้รับการโหวตจากรัฐสภาที่มีองค์ประกอบสว250รวมเป็นสภา750ไม่โหวตให้พิธาก้าวไกลแต่โหวตให้เศรษฐาเพื่อไทยเป็นนายกคนที่30ในขณะที่วันเดียวกันก็มีการกลับมาจากต่างประเทศเพื่อรับโทษของทักษิณที่เข้าสู่เรือนจำไม่ทันข้ามคืนก่อนจะถูกย้ายไปยังโรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งครบ 120 วันได้รับการพักโทษกลับมาบ้านพักที่จันทร์ส่องหล้าเพื่อให้ครบโทษ 1 ปี 22 สิงหาคม 67 ที่นับแต่กลับมาบ้านจันทร์ส่องหล้าบทบาทของทักษิณจากเดิมอ้างอาการป่วยเอ็นเปื่อยยุ่ยก็ดีวันดีคืนในการเดินสายไปช่วยบิ้วอารมณ์และปั่นเรตติ้งให้กับรัฐบาลเพื่อไทยจนถูกมองเป็นศูนย์กลางอำนาจการเมืองที่ถนนทุกสายทางการเมืองนั้นต้องวิ่งเข้าหาไม่ว่าจะเป็นสเต็ปก้าวแรกการไปดูงานสร้างที่เพื่อไทยการ VTR ในที่ประชุมใหญ่เพื่อไทยหรือการปิกบ้านเชียงใหม่2รอบโดยรอบหลังงานสงกรานต์มีภาพครม.เพื่อไทยเกือบ20คนไปรดน้ำดำหัวทักษิณที่เชียงใหม่ที่มีการพูดทีเล่นทีจริงครบองค์ประชุมปรับครม.ดีไหมท่ามกลางข่าวการปรับครม.จะเกิดขึ้นหลังสงกรานต์อาจก่อนช่วงปลายเดือนนี้ที่ก็ยังไม่นับรวมการส่งสัญญาณเรื่องการกลับบ้านของอดีตนายกปู่ยิ่งลักษณ์ที่ทักษิณเปรยดังถึงช่วงเดือนตุลาคม 67 เพื่อจะได้กลับมารดน้ำดำหัวสงกรานต์ปีหน้าโดยประเด็นการปรับครม.เพียง 7-8 เดือนหลังการเข้ามาของรัฐบาลนิดหนึ่งว่ากันว่ามาจากความไม่พอใจของศูนย์อำนาจกับผลงานที่เป็นเรื่องเป็นราวของรัฐบาลเศรษฐาที่เจ้าตัวก็ยอมรับว่ายังไม่พอใจผลงาน 7 เดือนของตนเองกับงานแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องที่เป็นธีมหลักของรัฐบาลเพื่อไทยและศูนย์อำนาจที่ต้องพิสูจน์ฝีมือให้ผู้ประสานเดี่ยวกับบ้านเห็นว่ามือยังไม่ตกกับการรับหน้าเสือเป็นศูนย์หน้าสู้กับพรรคเด็กก้าวไกลให้กับฝ่ายอนุรักษ์นิยมโดยเฉพาะโครงการเรือธงดิจิตอลวอลเล็ตที่ถูกจับตาจังหวะความชัดเจนพร้อมกับอาการคาไว้ของคดี 112 ที่สั่งฟ้องทักษิณในชั้นอัยการถูกเลื่อนออกไปเป็น 29 พฤษภาคมจากเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาในขณะที่โครงการดิจิตอลวอลเล็ตที่นายกนิดอาจจะนำเข้าพิจารณาในการประชุมครม.พรุ่งนี้ถึงขนาดนัดแกนนำ6พรรคร่วมรัฐบาลคุยกันวันนี้ว่ากันว่าการพูดคุยกับพรรคร่วมในวันนี้อาจมีเรื่องของการทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญดิจิตอลวอลเล็ตและการหารือไปถึงเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีซึ่งยังคงเป็นประเด็นการนำเงินจากธกส.มาใช้ตามพรบวินัยการเงินการคลังมาตรา 28 ที่อาจจะเกิดปัญหาการเห็นด้วยจากสภาพัฒน์ที่ออกมาในทำนองว่ายังไม่รู้เรื่องว่าจะมีการไปเอาเงินธกส.
ที่ทั้งคดี 112 ทักษิณการปรับครม.และโครงการดิจิทัลถูกมองว่าอาจได้ข้อสรุปก่อน 29 พฤษภาคมที่อัยการนั้นจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องทักษิณซึ่งถือว่าเลยไปจากวันที่ 11 พฤษภาคมของการหมดอายุโหวตนายกของสวไปแล้วเรียกว่าครบรอบ 8 เดือนระหว่างทักษิณเศรษฐายังคงถูกมองเป็นประเด็นคู่ขนานที่ส่งผลกระทบถึงกันต่อไปแบบที่ดูจะเป็นผลลบกับเรตติ้งของรัฐบาลเพื่อไทยมากกว่าผลบวกระหว่างศูนย์อำนาจจันทร์ส่องหล้ากับนายกเศรษฐาที่ถูกมองอยู่ใต้เงาจันทร์อย่างที่นิดาโพลสำรวจในวันก่อนในเรื่องจากบทบาททักษิณถึงฝันของนายกเศรษฐาที่ประชาชนส่วนใหญ่เชื่อว่าความเคลื่อนไหวของทักษิณตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลตำรวจไม่ส่งผลกระทบคะแนนนิยมเพื่อไทยในขณะที่รองลงมามองว่าการเคลื่อนไหวของทักษิณจะกระทบในทางลบทางการเมืองกับเพื่อไทย